มีคุณผู้ชมหลายท่านใช้แอป Messenger เป็นแอปหลักในการแชทคุยสนทนานะครับ และมีบางครั้งที่เราอยากหาข้อความแชทเก่าๆ แต่มันหายากมาก ต้องมาเลื่อนหาแบบนี้นะครับ ในคลิปนี้นายตึงหนึ่งมีวิธีค้นหาข้อความแชทเก่าๆในแอป Messenger เพียงแค่เราใส่ข้อความที่เราอยากหาเข้าไปนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้เรารู้ทันทีว่าข้อความนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ วิธีการเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เอาละครับ เรามาดูกันเลยนะครับสำหรับวิธีการค้นหาข้อความในห้องแชทของ Messenger นั่นเองนะครับ อันดับแรกให้เราเข้าไปที่ห้องแชทของ Messenger ได้เลยครับ พอเข้ามาใน Messenger แล้วนะครับ เราก็เลือกห้องแชทที่เราอยากเข้าไปค้นหาข้อความนั่นเองนะครับ ผมเลือกเป็นห้องแชทนี้แล้วกันนะครับ พอเข้ามาในห้องแชทแล้วนะครับ ให้เราไปที่สัญลักษณ์ตัว ไอ ที่อยู่บริเวณมุมขวาบนตรงนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลยครับ พอเข้ามาแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาครับ หาเมนูค้นหาในการสนทนาครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ตรงนี้ให้เราพิมพ์คำที่เราอยากจะค้นหานะครับ อย่างเช่นในที่นี้ผมจะพิมพ์คำว่าสวัสดีนะครับพอพิมพ์เสร็จแล้วนะครับ ให้เรากดที่ปุ่มค้นหาตรงมุมขวาล่างนะครับ อ่าเพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะขึ้นมาเลยครับว่ามีข้อความช่วงไหนของการคุยขึ้นว่าสวัสดีบ้างนะครับ เราก็เลือกเข้าไปดูได้เลยครับ เพียงเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ มันจะพยายามพาเรามาในข้อความช่วงนั้นที่คล้ายๆกันนะครับ เดี๋ยวผมเลือกเป็นอันที่สองบ้างดีกว่า อ่า ก็จะเห็นแล้วครับคำว่าสวัสดีตรงนี้ก็เป็นข้อความที่เราเคยคุยกันไว้นั่นเองนะครับ เพียงเท่านี้เราก็ไม่ต้องเสียเวลาไล่ค้นหาแล้วนะครับ ว่าเราคุยคำนี้กันตอนไหนนั่นเองนะครับ มันจะพามาที่แชทที่เราต้องการค้นหาเลยนั่นเองนายตึงหนืดหวังว่าจะมีประโยชน์กับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในการค้นหาแชทเก่าๆที่เคยคุยกันไว้นั่นเองครับ และสุดท้ายนี้ก่อนจากกันไปฝากกดถูกใจกดแชร์คลิปนี้กันด้วยนะครับ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ ฝากกดติดตามทุกช่องทางที่ได้รับชมนายตึงหนืดด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อน บ๊ายบายครับ